วันนี้เราจะมาซ้อมหนีไฟนะครับ เด็กอนุบาล2นะครับ ไปเร็วไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว ระวังด้วยระวังด้วย ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา ระวังด้วย ตอนนี้เรา อพยพหนีไฟกันครับไม่มีไปเร็วไม่มีก็ไปเร็ว ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงครับค่อยๆลงค่อยๆลงระวังตกบันไดด้วยจับหลับราวบันไดด้วยนะจับราวบันไดด้วยตามองข้างล่าง วิ่งออกประตูไปนะวิ่งออกประตูไป ก้มตัวด้วยเจอควันก้มตัวด้วย เจอควันก้มตัวด้วยครับเจอควันก้มตัวด้วยเร็ว ก้มตัวด้วยก้มตัวต่ำๆก้มตัวต่ำๆเด็กๆ หมดหรือยังหมดหรือยัง วันนี้เรามีพี่รปภ.มาช่วยด้วยนะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเรียบร้อยแล้วเราปลอดภัยแล้ว เราปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วไฟไม่ไหม้แล้วเราหนีออกมาได้หมดเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับวันนี้เราซ้อมหนีไฟกันนะครับทุกคนมีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหม ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว เยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมากๆเลย เยี่ยมมากๆเลยครับ โอ้เป็นไงเป็นยังไงไฟไหม้ไหม พวกเรารอดแล้วเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเยี่ยมมากเลยทุกคนเก่งมากเลยครับตบมือตัวเองหน่อย เราหนีไฟได้ปลอดภัยดี